เออเป็นอาทิตย์ก็ก็เป็นอาทิตย์ก็ช่วย
ไม่มี
fix ไว้ด้วยว่าอาทิตย์ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เราจะได้ไม่งงว่าเออคนที่เขาส่งอาทิตย์นี้เฮ้ยอาทิตย์นี้คืออาทิตย์ไหนล่ะวันที่เท่าไหร่กับวันที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยมันมันจะมีนะ มันจะมีบางประเภทที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมส่งไปแล้วนะอาทิตย์เนี้ยแล้วแล้วคืออาทิตย์ไหนอะบางทีมันมันมันแบบว่ามันเลยอาทิตย์มาแล้วหรือว่าบางทีอาจจะจำผิดไปอาทิตย์ก่อนหน้านู้นอย่างเงี้ย
ได้ครับ
เราไปรู้เออเราไปร้านล่างเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปร้านบนให้
ได้ได้
เราไปร้านล่างเลย
แล้วจากนี้ให้หนูทำอะไรต่อไหม
ด้านล่างนี่อา
อานาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนสีแบบเดียวรู้เฉินดิแล้วขึ้นรถมาไปเปลี่ยนสีนะ
เดี๋ยวดาขับให้พี่ก็ไปเรียกขาพี่อ่ะพี่ไม่ต้องขับเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เอาหนูขับรถมือ
ขึ้นมา นี่ขึ้นรถหน่อย
ไว้ test อะแล้วค่อยเปลี่ยนเพราะเวลาต้องตามวอลลำบาก
ลืมบอกเลยว่าให้เล่นจบแล้วให้กลับเข้าวอร์มมันต้องต้องคุยผ่านวอร์มมันวุ่นวายอานาเปลี่ยนชุดหนึ่งศูนย์สอง
ครับผม
ชิบหายแล้วของผู้ชายมัน
หนูรู้หนูรู้หนู
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วค่อยตามมานะอานา
หนูรู้หนูรู้หนูรู้
อ่าหนูรู้ว่าเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
เออ
รู้เว้ย
แป๊บนึงนะฮัลโหลพวกเราบอกเพื่อนคนที่มา test อะไรพวกเนี้ย
อานาไปเร็ว
เข้าเข้า dark chat เข้า dark chat ไว้หน่อยดิ
ขาจะได้ไว้ดิ
ครับผม
ไอชาพวกไอพวกเนี้ยพวกเพื่อนเองอะไรเงี้ยบอกให้ทุกคนเข้าเลย ดูไว้ test มันไม่ใช่ dark chat หลักอยู่แล้วใครจะเข้าก็เข้า D W T S T
ไปให้เข้าดักแชทไปด้วยใช่ไหมพี่ไม่เข้านะดูให้พี่หน่อยนะ
พี่เผื่อ ไม่เผื่อเวลาตามน้องๆแบบเอ้ยมึงต้อง
อ่ะได้ได้
ลงบอลนี้อะไร
เองเข้าไว้นะเองเข้าไว้นะเองเข้าไว้นะ
วุ่นวายจัดเวลาที่แบบน้องไม่รู้อยู่วอลไหนกันแน่
มันเรียกยากอ่ะ
เพราะมันยังไม่เสร็จมันยังไม่เสร็จไง
ต้องนั่งเรียก
โอ้ยหนูกลัว
รอให้มันเสร็จกัน
เอ้ยไอ้หนุ่มมันรู้จักไอ้พวกที่มาคัดด้วย
ใครพี่
ไอ้หนุ่มอะหนุ่มอะหนุ่มจีนอะเนี่ยน้องมันมาเมื่อกี้บอกมันรู้จักไอ้
อันนั้นใช่หนุ่มเหรอ
ที่คัดผ่านด้วยไอ้หนุ่มก็มันยืนคุยพี่อยู่เมื่อกี้หนุ่ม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 น้องมันบอกว่ามันเนี่ยผมรู้จักหมดเลยแล้วไอ้พวกนั้นเขาก็รู้จักไอ้หนุ่มเหมือนกันเลยแบบว่าเล่นด้วยกันมามั้งเห็นว่ากัน
เดี๋ยวคนไหน ห
ครับดักแชทอะไรนะพี่
เข้าวอลกัน
ดักแชทดัก
นี่น้องเอาน้องถามดักแชท
อะไรนะพี่
ในในในน้องถามดักแชทในวอล
พี่พูดดิ D D W T อะ T E S T อะ
เอ่อ D W test D W test D W แล้วก็ test อ่ะ T E S T อ่ะเออ D W แล้วก็ T S T แค่เอาไว้เผื่อเวลาตามไปเฉยครับเพราะบางทีมันไม่ค่อย on วอลหลักกันเนี่ยอันนี้วอลอันนี้คือเลขนี้คือวอลหลักแล้วนะเก้าสี่ห้าเป็นไปได้คือ on วอลนี้นะคือเวลาคุยก็คุยกันนี้ไปเลยนะไม่ต้องแบบว่าไป on วอลแยกนะ on วอลนี้ไปเลยเพราะว่าพวก
ใช่ให้มันหัดเล่นไปเลย
พวกที่อยู่อะพี่เขาไปอีกวอลแล้วเพราะพี่อยากให้พวกมึงหัดเล่นวอลแบบนี้ไปเลยเพราะว่าสถานการณ์จริงอ่ะวอลมันจะนัวมากๆมึงต้องเล่นให้ได้อ่ะมันมันในสถานการณ์แบบเนี้ยต้องเล่นให้ได้
ขา ขาดแขน
อะตอนนี้เลย
ขาดงานรีบ
ไอ้เหี้ยทันใช่ไหมเนี่ย
ทัน
ไปส่งเหมือนจะไม่ทันเลยวะ
หนึ่งนาทีหนึ่งไมล์
จริงเหรอวะ
ทันพี่ทันทันร้อย ทันร้อยทันร้อย
สอง สองไมล์หนึ่งนาทีผมมันขับมาแล้วเลยจะไปโทษอ่ะ
ไอ้เชี่ยมึงดูรถด้วยดิเราตั้งสี่นะ
ทันร้อยพี่ทันร้อยพี่ชายดูจากเปรียบเทียบจากซ้ายล่างไปจากเวลาบน เราขับมาเวลาเดียวกันแต่ตอนนี้ไม่พี่แซงเวลาหลักไปแล้ว
อ๋อเร็วกว่าเซี่ยว
เออโอ้ย
พี่เดี๋ยวขอยำแซลมอนหน่อยดิ
แสดงว่าหนูต้องได้เล่นแน่เลยว่ะ
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วกว่าสิบอ่ะใช้คำนี้ เดี๋ยวผมก่อน
เร็วขนาดจนแม้ว่าพวกนั้นจะมาไม่ถึงอ่ะมึงว่าไง
เฮ้ย พวกเราอยู่ไหนน่ะแล้วไหนฮะ
เชื่อกูไหมว่าไปร้านในเมือง
น่าจะต้องเป็นพวกเราเล่นแล้วแหละ
กูว่าต้องเป็นแก๊งเราเล่นเองแล้ว
บนละเรียบร้อย
ไม่เพราะพี่บอกให้สีชมพูไปร้านล่าง
มันมีตรงกลางอีก
ชมพูอะไปร้านล่าง
เอาเอาเป็นว่าเราจะเปลี่ยนกันตรงกลางคือร้านทะเลทราย ข้างบนคือร้านบน ขวาคือล่างโอเคไหม
พูดง่ายกว่าไหมพี่ว่าไปร้านไหน
ก็มันคือเรียกร้านบนไงก็น้องเรียกตรงนี้ร้านบนเข้าใจไหม เออนั่นแหละน้องเรียกตรงนี้ร้านบน แล้วเราก็เรียกว่าร้านบนด้วย
ก็ไม่บนเหรอ มันก็เมืองบนแล้วนะ
เราถูกแล้วเราเรียกถูกแล้วไง
ถูกไหมก็คือร้านบนไง
เขาเล่นปืน
อนาค่าหมดเลย
ครับ
เปลี่ยนไปเป้าอยู่
เดียว
ไปเป้าอยู่
อนาไปเล่นเลย
ไล่ตีให้หมดเลย
เฮ้ย ไม่พอผมช่วย
ตายหนึ่ง
เปลี่ยนซ้ายเข้าหลังหลังหลัง หลังหัว
ไอ้จิ๊บตัวนี้ล็อกพี่เฉินตัวนี้ล็อก อันนาปิดตัวยืนก่อนนะ
ได้ครับ
ตัวนี้ยืนพี่เฉินหลัง
พี่เจอหลังเข้า
ปืนปืนอยู่ข้างหลังพี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงนี้เสียชีวิตสองเลย
ใช่ไหมอันนั้นลุกขึ้นมาค่ายหมดนะ
เปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยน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 
เออพี่เฉินตรงนี้
เปลี่ยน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 
ติ๊บติ๊บตรงนี้หน่อยเร็ว
ไล่ตีเลยครับไล่ตีไล่ตีไปไล่ตีไปไล่ตีไป
ตรงพี่โทขึ้นนะพี่
เออโทนี่เอาตัวให้เจอก่อนเอานี้ให้จบก่อน
น้องไม่ขึ้น
ค่าค่าค่าให้หมดพี่กดแล้วพี่กดยาวๆนะ ค่าค่า
ไม่ต้องกดแล้วขนาดนี้ชิวๆอนาคาดเลย
อนาซ้ำดิศึกซ้ำไปเรื่อยๆซ้ำจนกว่าจะตายอะซ้ำไป โอ้โหไม่ย
ติ๊บติ๊บไปเสิร์ฟหน่อยติ๊บน้องนอน
พี่เจ้าเลยพี่
ำจิ้มซ้ำน้องเลย
ไป
เดี๋ยวคนเลยผมงัดนะ
เออไปกันเลย
เมื่อกี้ซ้ำแต่ไปตั้งหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้หนูซ้ำตายไปตั้งหนึ่ง
ตายไหมตายไหมทำตายสักคนไหม
ตายเลยตายเลย
ใช่หรอ กี่คนทำไปกี่คน
ซ้ำไปสี่อ่ะ
สี่ไม้เหรอที่ไปตาย
ซ้ำไปสี่ตายหนึ่ง
มีภาพนะ
กรอบเพลงผมเกินด้วยนะเมื่อกี้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กรอบเพลงผมไม่ได้ใช้
เกินเกินต้องเกินอยู่แล้วเพราะเองงานร้านเกินอยู่แล้วทะลุ เองงานร้านก็ทะลุเข้าไปอีกอ่ะเองไปทำไปแพ็คใส่กล่องไป
ผมตึงจัด
ขากลับแวะเลเบลก็ได้
หนูตีเมดีไหม
มีเอาไหม
เอา หนูมีสี่
เอาไปเลย
ขอบคุณนะครับ หนูมีก่อนนะมีเยอะมากเพนด้วย
ถึงสองร้อยไหม
ถึง
ถ้าถึงไม่เอา
ถึงร้อยหนึ่ง
ถ้าถึงไม่เอา
ครับผม เยียบ
ถามว่ามีไหม
อะไรพี่มีอะไรล่ะ
ไม่
ลุง มีอะไร <laughs>
แล้วเขาชุบอ่ะมันไม่มีมุมให้ปิดอ่ะมันเตะสดได้เลย
เออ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  เออ เออ อ๋อแล้วเองให้มันไปทำมาเหรอ
ใช่ให้ไปหัด
แล้วมันทำแล้วมันก็ทำแล้วมันก็ทำให้เองดูเหรอ
มันบอกว่ามันจะหัดอยู่มันบอกว่าไปหัดมาแล้วน่าจะได้แล้วผมก็มันก็ไม่ยากแต่ผมว่ามันไม่ยาก
อ๋อจะทำมาแล้ว
ถ้าหัดอ่ะ
แล้วเองได้บอกมาไหมว่าทำไง
ไม่ได้บอก
อ๋อให้มันไปหาวิธีเอง
ใช่แต่แค่บอกว่ามันทำได้นะผมบอกมันอย่างนี้ ใช่
เองของเกินอ่ะ
เออ
เฮ้ยเองเองคิดมาแบ่งพี่ก่อนได้เลยเอามาแบ่งมาดิไอ้พวกเกาะเกาะกับเพนอะ
ได้เดี๋ยวแบ่งที่เรา
เกาะเพนเอ ดี ด้วย เอ ดี พี่ขาดอีกสิบห้าแบ่งได้คิดไปเลย
ผม ถ้าจะเกินให้ผมด้วย อย่างอันนี้ดิ
ไม่พี่ได้ไม่ต้องเปิดจากซองไง
ตีก่อนพี่ไม่ต้องเปิดพี่ต้องเปิดนะ เดี๋ยวให้มาด้วยทีเดียว
เออเอง
หนูหนู
เอดี
คิดให้หมด
มีเยอะมากลุงหนูหนูพกเยอะมาก
ไม่เกินพี่เอดีไม่ได้
ไม่หมายถึงว่าเราเราเก็บให้แบบว่ามันมันมันเต็มตัวกันดิ
อะ พกเยอะมาก
โอ้เยอะมากเลยจะจะเยอะขนาดไหนกันนะ
พกมันจะพกเยอะขนาดไหนเชียวพี่ผม
หนู
มันก็ได้แค่ห้าสิบเท่านั้นแหละ
ให้ไปสามสิบสามสิบ ไม่ผมให้ไปสามสิบเจ็ดขวดผมไม่พอละ
หนูพกไปอีกสองแพ็คอะ
โอ้
ผมไม่พอละ
โอ้ย
เยอะมาก
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นพี่เจ็บมาสิบเก้าแพ็คไม่เยอะเหรอ
เยอะครับเยอะ
นับเป็นจำนวนสิอย่าไปนับแพ็คสิโอ้
เออ
ขอโทษครับ
ผม
ไหวไม่ได้เลขา
ผมเยอะมาก
เอาวินไปเลยอย่าด่าหนูเลย
ไม่ละ ไม่แล้วเมื่อกี้ผมเออแล้วเมื่อกี้ผมยิ้มเลยพกเยอะมากเหรอเอ้ยงั้นก็ได้ไปแพ็คแล้วมั้งผมกิฟไปเมื่อกี้กด
เออ เออ พกเยอะมาก
เมื่อกี้ผมกดแม็กให้ไปคือเกินครึ่งผมมาสามเจ็ดอะ
พกเยอะมาก
ขอโทษ วินไปแล้ว
สรุปเจ็บอะ
รถจิ๋วเร็วรถเราอยู่วะ
เร็วพี่รถจิ๋วมันทำอะไรไม่ได้ปะมันทำอะไรได้ปะมันทำได้หมดเลยปะ
โคตรซิ่งเลยวะ ห้ามห้ามทำ story ให้ทำได้แค่งานครับทำงานได้อย่างเดียวงานดำก็ทำไม่ได้แต่โคตรเร็วดูรถไปดิ
เออ เออ
เชี่ยอะไรไปยุคตอนสมัยเรามาแรกๆไม่มีรถคันนั้นให้เราวะ
แล้วมันน่ารักปุกปิกดีนะ
รออะไรอย่างตอนแรกเรามาเชี่ยขับรถอย่างกากเลย รถเชี่ยแล้วอย่างช้าพังอย่างง่ายเนี่ยตอนนี้ยุคตอนตกปลาจำได้ปะล่ะตกปลาออโต้อะ
รอเลยอะ
โอ้โหประสาทจะกินชนนิดเดียวพังชนนิดเดียวพังแล้วอย่างช้าเลย จะกลับรถทีนี่ไม่ต้องสืบ
จริงจริงครับจริงจริงจริง
หนืดชิบหาย
<laughs> จริงจริง
รถเมื่อกี้เล่นกิจกรรมก็ไม่ได้นะพี่ผมว่าไม่มีอะดิเราเราชอบลืมเอารถไปเล่นกิจกรรม
จริงจริงเอาจริง
อ๋อเออ
ไม่รู้จะพูดเลย
ใช่ใช่เราชอบติดอารมณ์ไปเล่นกิจกรรม
ไม่งั้นอะโดนใบเละ
นั่งเงียบก็เดี๋ยว
บอกให้
เออเราชอบติดอารมณ์ไปเล่นกิจกรรม
เดี๋ยวด้วยดิ
เรื่องหาไปไงที่ให้ทำหนักไปไหม
อะไรนะครับไหวครับไหวไหว
ไหวเปล่า ที่ให้ทำไหวไหมหนักไปหรือเปล่า
ไหวครับ อืม หนูกลัวมันจะวุ่นวายตอนแบบว่า แจกของอะไรเงี้ยลุง
ตอนอะไรว่าไป ตอนแจกของวุ่นวายหมายหมายความว่าไงตอนแจกของมันจะวุ่นวายคือยังไง
แบบตอนแจกของหรือว่าตอนส่งของอะ
อ่า
ไม่
ลุงลุง
อ่ายังไง
วะไม่
ลุงน่าจะแยกแบบเป็นบ้านบ้านอยู่แล้วถูกไหม
คืออย่างนี้ทุกครั้งที่เวลาเวลาเก็บของเช่น
อืม ครับผม
พี่อยากจะบอกไว้เลยว่าเออเฮ้ยสมมติว่าแก๊งเราคุยว่าเอ้ยส่งอ่าวันละสองแสนสมมตินะสมมติว่าส่งวันละสองแสน
ครับผม ครับ
เออเราก็เลือกเองเลยว่าเราเราจะเก็บเป็นวันหรือจะเก็บเป็นอาทิตย์
ได้ครับได้
อ่าถ้าเราเอาแบบถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออหนูหนูเก็บเป็นวันหนูสะดวกกว่าหนูก็บอกทุกคนว่าเก็บเป็นวันแต่ถ้า
เออไม่ ไม่ยากไม่ยาก
ได้ครับ
หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงๆเก็บเป็นอาทิตย์ก็ได้มันก็แบบว่าให้เวลาทุกคนมันไปหาเป็นอาทิตย์มาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ได้ได้ครับ
คือมันได้มันได้มันได้ทั้งสองแบบไม่มีผิดมีถูกเอาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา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 ถนัด ว่าถ้าเกิดเก็บทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าวุ่นวายอ่ะก็ก็ไม่ต้องเก็บก็ก็ไม่ต้องเก็บเก็บเก็บเป็นอาทิตย์
แต่ถ้าเป็น เป็นการ เป็นการจดอะผมแนะนำให้จดเป็นอาทิตย์นะพี่เพราะการจดเป็นวันหรือแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ก็ถึงบอกว่าแล้วแล้วแล้วแต่น้องไงก็ถึงบอกว่าแล้วแล้วแต่
อาทิตย์กับเดือนเท่านั้นอะมันถึงจะคุ้ม
ได้ครับได้ได้
น้องถนัดไง
เพราะผมคิดภาพตอนน้องติ๊กอะ
ว่าถ้าน้องว่าเข้าทุกวันแล้วน้องชอบเก็บทุกวันก็แล้วแต่
ตอน ไม่ตอนน้องติ๊กติ๊กว่าใครจ่ายแล้วบ้างอะ
ใช่มันวุ่นวายมาก
ติ๊กทุกวันอะ <laughs> พี่
มันวุ่นวายมากมันมันโคตรวุ่นวายเลย
โอเคครับน่าจะเป็นอาทิตย์
คิดภาพดิกดติ๊กทุกวันอะ
ใช่ครับก็เก็บเป็นอาทิตย์ไปจบเป็นเป็นอาทิตย์ทุกๆอาทิตย์เก็บเช่นแบบว่าเราคุยกัน
ได้ครับลุง
ใช่ทำชีตอะทำชีตเป็นเดือนอะ
แล้วว่าวันวันละสองแสน อาทิตย์หนึ่งก็เนี่ยก็ล้านสี่อะไรแบบเนี้ยครับก็เราก็ fix ไปเลยถ้าใครจะพร้อมจะส่งส่งเลยล้านสี่ก็ติดเขาว่าโอเคอาทิตย์นี้เขาส่งแล้วแบบเนี้ย
ได้ครับ ได้ครับได้ได้
เออเป็นอาทิตย์ก็ก็เป็นอาทิตย์ก็ช่วย
ไม่มีปัญหา
fix ไว้ด้วยว่าอาทิตย์ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เราจะได้ไม่งงว่าเออคนที่เขาส่งอาทิตย์นี้เฮ้ย
ใช่
อืม
อาทิตย์นี้คืออาทิตย์ไหนล่ะวันที่เท่าไหร่กับวันที่เท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยมันมันจะมีนะมันจะมีบางประเภทที่แบบว่าเฮ้ยพี่ผมส่งไปแล้วนะอาทิตย์เนี้ยแล้วแล้วคืออาทิตย์ไหนอะบางทีมันมันมันแบบว่ามันเลยอาทิตย์มาแล้วหรือว่าบางทีอาจจะจำผิดไปอาทิตย์ก่อนหน้านู้นอย่างเงี้ย
ได้ครับ
ใช่ครับฉะนั้นเราต้องจดให้เคลียร์เวลาเวลาเราจดอะไรพวกเนี้ยแล้วยิ่งสำคัญเลยนะถ้าเมื่อไหร่เราต้องถือของ สำคัญมากๆเรื่องปัญหาเรื่องถือของเนี่ยมันจะเยอะมากๆเอ่อ
ครับ
ของถือตรงไหม
ทำอะไรพยายามถ่ายรูปไว้
อ่าของถือตรงหรือเปล่า
รับรับอะไรมาถ่ายรูปไว้อะ
คือง่ายรับเอ่อง่ายถือของถืออะไรอยู่ทุกอย่างที่ถ่ายรูปได้แล้วส่งให้ได้ส่งให้พี่
ได้ครับได้
เออส่งให้พี่เป็นหลักว่าเอ้ยเนี่ยพี่เฉินของของของทั้งตู้ตอนนี้ของแก๊งเรามีเท่านี้ส่งรูปหาพี่เลยง่ายๆแล้วก็ทำเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นไฟล์แบบแบบแบบที่เราแบบแบบที่เราทำไว้อะก็โอเค
ได้ค่ะ
ใช่อันอันนั้นเอาไว้ให้คนในแก๊งดู ส่วนเป็นรูปเอาส่งให้พี่ดู
อืม
แบบที่พี่ส่งแบบแบบที่พี่ส่งรูปให้หนูดูเห็นปะ
นี่มันได้
ดูง่ายไหม
นะพี่
เออเออแค่นี้เลยหนูแค่ส่งรูปไปอย่างนี้ดูใช่เพราะว่าหลักๆอะเราเราแทบไม่ต้องส่งให้คนในแก๊งดูหรอกหลักๆเราส่งให้พี่เฉินดูมากกว่าเพราะว่า เออจริงๆไอไอไฟล์เนี่ยเผื่อแทบจะไม่ต้องทำเลยด้วยซ้ำเราแค่ส่งรูปแบบเนี้ยคอยคอยส่งรูปแบบเนี้ยอัปเดตกับพี่เฉินตลอดใช่ครับใช่ครับแค่นี้เลยไฟล์ไม่ต้องทำ เพราะว่าเวลาเราส่งรูปแบบเนี้ยพี่เฉินจะรู้ว่าโอเค เราขาดอะไรแล้วเราต้องรับอะไรแล้วเราต้องทำอะไร เช่น สมมติว่าพี่เฉินบอกว่าเฮ้ยเฮียเราจะขึ้นอาวุธว่ะแต่โอ้โหดูดิเรามีปูนแค่สองร้อยเองมันไม่พอนะเว้ยเราต้องช่วยกันหาปูนหน่อยอะไรแบบเนี้ยแต่สมมติแต่พอพี่เห็นพี่พี่เฉินเห็นของแล้วว่าเฮ้ยเฮียเงินแดงเรามันไม่ต้องรับนะเงินแดงเรามีอยู่อยู่ตั้งเยอะแล้วเนี่ยมันไม่ต้องใช้หรือ เอ ดี ก็ไม่ต้องรับนะ เอ ดี เราก็มีเยอะแล้วเกาะเอ้ยเกาะเกาะมีน้อยไปนะเกาะมีสี่ร้อยนะเราควรหาเพิ่มหน่อยอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยบัตรเปอร์เซ็นต์ในแก๊งมีนะมีสามร้อยกว่าใบอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทุกอย่างถ้าใครเวลาใครจะมาเอาของ
ครับ
เวลาใครจะเอาของอ่าเอาของอะไรกับอ่าอะไรกับอนาก็ตามอนาต้อง
ลงไว้
เอ่อลงไว้ใช่ครับไม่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 มันมันมันแทบจะไม่ต้องลงไว้เลยก็ได้เพราะว่าทุกครั้งที่คนจะมาเอาของจากอนานั่นคือเป็นของที่เบิกตอนตี
มันเป็นของจัดแจกคนทั้งกลุ่มอยู่แล้วแบบเป็นกลุ่มอะไรพวกนี้อยู่แล้วมันจะไม่วุ่นวายแบบทีคนมาเบิกทีคนอะไรอย่างเงี้ย
คืออนาจะแทบจะกรีดเป็นแพ็คไปเลยครับแบบว่าสมมติว่าพี่เฉินสั่งว่าเออเฮ้ยเอ่อ airdrop นี้เออหรือวันนี้เราจะแจกกันแบบนี้เออ หนึ่งแพ็คเอ่อหนึ่ง เอ ดี เอ่อ เอ อี ดี หนึ่งแพ็ค painkiller หนึ่งแพ็คเกราะหนึ่งแพ็ค
ค่ะ
อนาก็แจกไปเลยสมมติว่ากลุ่มหนึ่งเขามีห้าคนเงี้ยเราก็แจกไปเลยอย่างละห้าให้เขาไปแบ่งกันต่อเองมันก็จะง่าย
ใช่จะไม่วุ่นวายขนาดนั้น
โอเค
อ่าไม่งั้นอนาต้องมากินกิฟต์จะคนไม่คุ้นวุ่นวายพี่เฉินลองแล้ววุ่นวายมาก
ได้ครับได้
เรากิฟไปเลยครับทีละเอ่อเป็นเซตห้า
เป็นกลุ่มบ้านไปเลย
เอ ดีเกราะเพนใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฉินเซตให้ตอนนี้เอาแบบนี้ไปก่อนมันยังมันยังเซตไม่ได้
รับทราบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงเวลา
มันยังไม่วุ่นวายขนาดนั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจะกิฟต์เดี๋ยวพี่เฉินสอนอีกทีไม่ยากไม่ยากไม่ยากเรามันมันจะง่ายจริง
ได้เลย
ๆ ง่ายกว่าที่เราจดไอตอนแบบว่าใครไปตีร้านเวลาเท่าไหร่อีกนะ
เฮ้ยบางพี่
โอ้โห
มาเร็ว
เก้าสี่เจ็ดมีต้องมีคนไม่เล่นนะ
เฮ้ยรุดบล็อกมานะเว้ย
อิสระ
ต้องเป็นเก้าสี่เจ็ดนะพี่เฮ้ยฮัลโหลเรียกสีน้ำเงินเข้ารูนบล็อกหน่อย
จัดเลยเดี๋ยวบอลเราอ่ะเดี๋ยวบอลไปจัดกันเองเลยเนี่ยไปเล่นกันเองเลย
เรียก
เล่นกันเองของมันเยอะนะของมันเยอะนะ
น้ำเงินเข้าวอลด้วย
loot box ของมันเยอะนะของมันเยอะ แต่ให้เล่นไปนะมันได้พวก space gem นะของมันเยอะของมันเยอะ loot box มาเปลี่ยนใหม่แล้วของมันเยอะ